สวัสดีครับ พบกับโค้ชเจสอนเทรด Binary Option วันนี้เราก็อยู่กับตัว eight xtrade แล้วก็ตัว Sigzy นะครับ เจ้าตัว eight xtrade เนี่ยโค้ชได้ลองอใช้มาสักพักแล้วนะครับ คือมันดีมากเลย ตัว eight xtrade เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ใหม่เนาะตอนนี้เนี่ยมีผู้คนเนี่ยเข้ามาเทรดเป็นจำนวนมากเลย รูปแบบมันจะคล้ายๆกับโบรกอื่นๆที่เราใช้กันเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ที่โค้ชได้ลองมาเนาะการเข้าออเดอร์ของมันเนี่ย smooth มากๆ แล้วก็สมัครง่ายนะครับ ยืนยันตัวตนเนี่ยรวดเร็วเลย มีการฝากขั้นต่ำเนาะแค่ สิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ทำกำไรได้สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ฝากเงินถอนเงินรวดเร็วนะครับ ไม่เกิน หนึ่งถึงสาม วันเนี่ยเข้าแน่นอนนะครับ มีสินทรัพย์ให้เทรดเป็นจำนวนมากนะครับ สามารถเลือกคู่เงินที่เราชอบได้เลยนะครับ การฝากเงินเนี่ยฝากถอนได้ในธนาคารชั้นนำของประเทศไทยเลยเนาะแพลตฟอร์มของมันก็จะประมาณนี้เนาะสามารถเทรดได้ทั้งในมือถือและในเว็บไซต์เลยนะครับ ตัว eight xtrade เนี่ยจะมีแอดมินเนาะดูแลตลอดเลยนะครับ ถ้าติดปัญหาก็สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ โอเค ส่วนอีกอันนึงจะเป็นตัว Sigzy เนาะตัวเว็บ Sigzy เนี่ยโค้ชแนะนำเลยสำหรับช่วยในการเทรดแล้วก็ความแม่นยำของมันเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จากที่โค้ชลองใช้มานะ ตัวนี้โค้ชได้ลองใช้มาสักพักแล้วนะครับ ตัว Sigzy เนี่ยสามารถช่วยให้เราทำกำไรได้ง่ายๆนะครับ เทรดง่ายโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องวิเคราะห์กราฟอะไรมากมายนะครับ เทรดไม่เป็นก็เรียนรู้ง่าย เทรดได้รวดเร็วด้วยตัว Sigzy นะครับ ตัว Sigzy เนี่ยจะทำการวิเคราะห์ออเดอร์ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ว่าจะเข้าออเดอร์ตอนไหนจะขึ้นหรือจะลงนะครับ แล้วเราเนี่ยก็แค่รอสัญญาณของตัว Sigzy เนาะพอ Sigzy เนี่ยส่งสัญญาณมาให้เรานะครับ เราก็เข้าออเดอร์ตามได้เลยนะครับ ใครนะครับที่สนใจอยากจะมาเทรดตัว eight xtrade กับ Sigzy กับโค้ชนะครับ โค้ชจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้ามาร่วมเทรดไปด้วยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะเทรดตัว eight xtrade คู่กับตัว Sigzy นะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะเอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับขวามือนะครับ ตัว eight xtrade นะครับ แล้วก็ซ้ายมือคือตัว Sigzy นะครับ ตัว Sigzy เนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก คู่เงินนะครับ ให้เราเทรดเนาะก็จะมีสัญญาณส่งมาให้นะครับ เป็นลูกศรสีเขียวและสีแดง ตัวสีเขียวเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าแท่งต่อไปจะขึ้นนะครับ ส่วนสีแดงก็จะบอกว่าแท่งต่อไปจะลงนะครับอ่ะตอนนี้โค้ชก็เห็นคู่ อี ยู นะครับของ Sigzy ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ เป็นสัญญาณให้เรากดลงเนาะเราก็มาตรงโบรกนะครับ ปรับเวลาเป็น ห้า นาทีนะครับ แล้วก็เป็นคู่เงินของ อี ยู นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะเทรดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รอเวลาจนคู่ อี ยู ของ Sigzy นะครับ เหลือ สอง วินะครับ โอเค เราจะรอจนเหลือ สอง วิเนาะ ตอนนี้สัญญาณของ Sigzy ก็เหลือ สิบ วิแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะรอนะครับ แล้วเราก็มาปรับเป็น ห้า นาทีเนาะ พอสัญญาณ Sigzy เหลือ สอง วิ เราก็กดลง ตามที่ Sigzy เขาบอกนะครับ แล้วเราก็รอนะครับ ถ้าเกิดแท่งนี้เราชนะนะครับ ตรง Sigzy เนี่ยก็จะไม่มีสัญญาณตัวใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม้นี้เราแพ้ตัว Sigzy เนี่ยก็จะส่งสัญญาณให้กดลงนะครับ คือการทบไม้อีกหนึ่งไม้เนาะให้เรากดนะครับ เราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ตัว Sigzy เนี่ยก็จะมีการสอนทั้งหมดเลยนะครับ มือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ได้เลยนะครับ เพียงแค่เข้าไปศึกษาในตัว Sigzy เนาะโอเค ตอนนี้โค้ชก็รอนะครับตอนนี้ก็เหลือ สามสิบวิสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ จากที่ดูนี่คือชนะแบบขาดเลยนะครับ ก็แม่นนะครับ แม่นยำมากเลย ห้าวิสุดท้าย ชนะแบบขาดลอยเลยนะครับ Sigzy ก็ส่งสัญญาณมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ดูไม้ต่อไปกันเลยครับ อันนี้เราชนะเรียบร้อยเนาะตอนนี้สัญญาณของ Sigzy คู่ อี เจ ก็ส่งสัญญาณมาให้เราแล้วนะครับ เราก็เปิดคู่เงินของ อี เจ เนาะโอเคครับ แล้วก็รอ ก็ปรับเวลาเป็น ห้า นาทีรอไว้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็รอจนเหลือ สอง วิเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ แปด วินาทีแล้วนะครับ ก็รอเหลือ สอง วินะครับโอเค สอง วิแล้วเราก็กดขึ้นตามลูกศรเลยนะครับ ตรงนี้เวลาโค้ดกดผิดไปนิดนึงนะครับ มันต้องจบที่ สี่สิบห้า นาทีนะครับ หรือว่า ห้า นาทีเนาะต้องเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้โค้ดลืมปรับเนาะตรงนี้เราก็รอนะครับ ถ้าเกิดไม้นี้เกิดแพ้นะครับ มันก็จะมีลูกศรให้เราทบไม้นะครับ สมมุติเราลง สาม ดอลเนาะ ไม้ที่สองที่เราทบก็จะเป็น หก ดอลนะครับ และถ้าเกิดเราแพ้ไม้ที่สองนะครับ ก็จะมีสัญญาณไม้ที่สามขึ้นมานะครับ ให้เราทบเหมือนเดิมนะครับ จากหกก็เป็น สิบสอง เนาะ อ่า Sigzy เนี่ยจะส่งสัญญาณให้เราแค่ทบสามครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่มีไม้ที่สี่นะครับ โอเคครับ เราก็รอต่อไปยาวๆเลยครับ ตอนนี้ก็เหลือสิบวิแล้วนะครับ ไม้นี้โค้ชกดเวลาผิดไปนิดนึงนะครับ ต้องเป็น สี่สิบห้าเนาะ โอเคครับ ตรงนี้ก็ Sigzy ก็ส่งสัญญาณให้เราทุบไม้ที่สองแล้วนะครับ เราก็รอ จนเหลือสองวินาทีเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบวิแล้วนะครับ เราจะปรับเวลาก่อนนะครับ เป็นจบที่ สิบแปดห้าสิบ นะครับ ใกล้จะสองวิแล้วนะครับ วิเราก็กดได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอนะครับ ตอนนี้ Sigzy ก็ได้ส่งสัญญาณให้เราทุบไม้ที่สามแล้วนะครับ เราก็ปรับเงิน เป็นสิบสองดอลนะครับ จากหกดอลเนาะ โอเค เราก็เปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ ปรับเวลาเป็นห้านาที รอสองวินะครับ แล้วก็กดตามได้เลยครับ อ่ะ โอเค ไม้นี้จะเป็นไม้ที่สามนะครับ ที่เราทุบเนาะ ถ้าเกิดไม้นี้เราแพ้นะครับ เราก็จะหยุดนะครับ ถ้าเราชนะก็ไปต่อเหมือนเดิมเลยนะครับ เหลือสามสิบวินาทีสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ ออเดอร์ของเราก็พุ่งเขียวขึ้นมาเลยนะครับ ไม้นี้ถ้าเราชนะเราก็ยังกำไรนะครับ ไม่ขาดทุนเนาะ ว่าแม่นยำนะครับ โอเคครับ ชนะเรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูไม้ที่สามกันต่อเลยนะครับ ก็ยาวๆเลยครับวันนี้ ตอนนี้ไม้ที่สามก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ คู่ จี ยู รอจนเหลือ สองวิเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็เหลือ สิบ วิแล้วนะครับ เราจะรอกดออเดอร์นะครับ โอเค สองวิเราก็กดออเดอร์เลยนะครับ เพราะตรงนี้โค้ชลืมปรับเวลาไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวโค้ชขอปรับเวลาและออกอีกหนึ่งไม้นะครับ โอเค ตรงนี้เพื่อนๆต้องสังเกตด้วยนะครับ ต้องปรับเวลาเป็น ห้า นาทีทุกครั้งนะครับ โอเค แล้วเราก็รอนะครับ รอเวลาเหมือนเดิมเลย ตอนนี้เหลือ สิบเก้า วินาทีแล้วนะครับ ก็ Sigzy ก็ส่งสัญญาณให้เราทบไม้อีกหนึ่งไม้นะครับ เพราะว่าไม้นี้ แพ้แล้วนะครับ โอเคเราก็ปรับเป็น หกเนาะแล้วก็ปรับเป็น ห้า นาทีนะครับไม้นี้โค้ชช้าไปนิดนึงเนาะโค้ชจะรอดีกลับมาตรงจุดที่ Sigzy ให้กดนะครับ แล้วก็กดอีกไม้หนึ่งเนาะ โอเคครับ จุดนี้โค้ชมองว่า Sigzy เขาตัว Sigzy เนี่ยวิเคราะห์ได้ดีเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นโค้ชเล่นเองเทรดเองนะครับ จุดนี้โค้ชก็จะ กดขึ้นเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ตัว Sigzy เนี่ยจะวิเคราะห์ได้แม่นยำไหมนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ยี่สิบ วิแล้วนะครับ ก็ไม้นี้โค้ชมองว่าชนะแล้วนะครับ ก็ Sigzy ก็ทำกำไรให้เราอีกออเดอร์นึงแล้วนะครับ ตัวที่ทบสามไม้หรือทบสองไม้เนี่ยเราก็ยังถือว่าเราชนะนะครับ เพราะว่า ทุกไม้เนี่ยเป็นกำไรหมดเลยนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะเทรดอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ รอตัว Sigzy ส่งสัญญาณมาให้เรานะครับ ตอนนี้ตัว Sigzy ก็ส่งสัญญาณออเดอร์ที่สี่มาให้เราแล้วนะครับ เป็นคู่ จี เจ ให้กดขึ้นนะครับ เราก็รอเวลาให้เหลือสองวินะครับ ตอนนี้ก็เหลือสิบห้าวิแล้วนะครับ โค้ชจะปรับเวลาแท่งห้านาทีรอไว้เลยนะครับ อ่ะเหลือสองวิแล้วนะครับ โค้ชก็ทำการกดขึ้นตามที่ Sigzy บอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสวยมากนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะขอออกอีกออเดอร์หนึ่งเนาะ มาดูว่าที่ Sigzy เขาวิเคราะห์กับโค้ชวิเคราะห์เนี่ยจะ ตรงกันไหมนะครับ โค้ชขอเป็นหกดอลลาร์นะครับ เหลือสิบวิแล้วนะครับ ตัว Sigzy ก็ทำกำไรให้เรา เป็นออเดอร์ที่สี่แล้วนะครับของวันนี้ ก็ที่เพื่อนๆเห็น หนึ่งร้อยดอลลาร์นี่คือโค้ชฝากไปแค่ห้าสิบเท่านั้นนะครับ ตัว Sigzy ก็ทำกำไรให้โค้ชถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็มีที่โค้ชกดไปเองด้วยนะครับ ก็ ใครสนใจนะครับ อยากจะมาเทรดด้วยกันนะครับ กับตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ Trade แล้วก็ มีตัวช่วยทำกำไรนะครับ อย่างตัว Sigzy ก็สามารถ คลิกลิงก์ลงทะเบียนด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็ วันนี้ โค้ชลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ